วันนี้มาเฉลยบัดดี้กันนะคะ วันนี้เราจับฉลากของขวัญปีใหม่กันค่ะ
เหรอ
ก็ ต่างคนต่างเอาของที่ตัวเองได้จากบัดดี้มาโชว์กันค่ะของดิฉัน ทราบแล้วว่าใครเป็นคนให้ต้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ได้กระเป๋าสตางค์ได้รองเท้ามาหนึ่งข้าง และขนมอยู่ค่ะ ได้น้องโกะค่ะ โกะเขียว ไม่แน่ใจว่าเป็นกบหรือว่าเป็นงูแมมบ้า ก็ขอบคุณบัดดี้นะคะ
วันนี้ได้หมวกหมีน้อยครับ
มีน้อย มีดุ
ขอบคุณคนให้ด้วยนะครับน่ารักที่สุดในโลก เลย
ได้น้ำมันมะพร้าว เพื่อสุขภาพค่ะ ทานแล้วระบาย บอกด้วยว่าได้จากนี่ได้จาก นี่แบดน้องได้ iPhone จากพี่หนึ่ง น้ำหมดแล้วค่ะนี่พร้อมที่ใส่ด้วยค่ะ
หนูได้ ผ้าพันคอกันหนาว แล้วก็ได้แว่นกันแดดกันร้อน จากพี่รุ้งตะวันสุดสวยค่ะ
อ๋อคนนี้
อันนี้ก็จับได้กันเองนะคะ
อ๋อได้กันเอง
ได้กันเอง
มันไหมคะ
ได้กันเองแต่อันนี้พี่ยังไม่แกะแล้วค่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าใครให้มา
เหรอ
ได้ครีมทาผิว เหมาะกับหน้าหนาว
นี้ใช่ไหม ตั้งแต่เมื่อเช้า
เหรอ
เอามาให้เองเลยด้วย
อ๋อโอเคค่ะ
ใส่เดี๋ยวนี้ใส่เดี๋ยวนี้
ใส่ก่อน
มีอีกชิ้นหนึ่งใช่จริงๆมันจะมีชิ้นข้างล่างด้วยแต่ว่าไม่กล้าเลย
ได้แมวจากพารากอนของพี่เดอร์เมื่อกี้
พารากอนนะคะ ไม่รู้
ที่วาง
ของพี่เดอร์ที่รองเมาส์ค่ะ
ดีซึ่งกันและกัน
เราได้กันละกัน
แล้วได้โอ้ มันไหม
เราได้ช็อกโกแลต
อ๋ออันนี้มันมีช็อกโกแลต
แล้วได้เจลอาบน้ำแล้วจะได้ผิวสวยอย่างนี้
อ๋อ
เราได้อันนี้แหละ ได้แล้วไม่ใช่ อันนี้ต่างหากจากคนนี้
อ่ะตกลงอันไหน
อันนี้ตุ้มหู
ตุ้มหู
เกาหูค่ะมีเกาหู ได้หมูค่ะ จากพี่สาวคนสวย พี่สาวคนสวย
ก็เป็น
ดังกริน
ดังกริน แฮปปี้บุ๊คครับ
สุกใหญ่
สุขใหญ่ๆ ความสุขปลูกเอง
มาเป็นชุด
ความสุขกันเถอะ จากนมแป้งครับ
อ๋อ